ทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตเราแค่ไหน เราใช้ทั้งอุปโภคแล้วก็บริโภคกันในชีวิตประจำวันทุกวันเลย แล้วทุกคนสงสัยกันไหมครับว่ากว่าน้ำจะรวมตัวเป็นสายน้ำแล้วก็ไหลมาหาเราเนี่ยมันทำได้อย่างไร และเมื่อน้ำเดินทางผ่านพื้นที่ต่างๆ แล้วจะก่อให้เกิดลักษณะทางภูมิศาสตร์อย่างไรบ้าง ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งนั้นกันในเก็บห้องสอนครับ ก่อนอื่นต้องเริ่มกันทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของโลกก่อนนะครับ โลกของเราเนี่ยปกคลุมไปด้วยน้ำกว่า 70% แต่มีน้ำเพียงแค่ 1% ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ใน 1% นั้นมีน้ำเพียงแค่ 3 ชนิดที่เราใช้ได้นะครับ คือหยาดน้ำฟ้า น้ำผิวดิน และน้ำใต้ดินครับ และสิ่งที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือแม่น้ำซึ่งเป็นน้ำผิวดินที่ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตของมนุษย์มากนะครับ แสดงว่าในวันนี้เราจะเรียนในสิ่งที่เป็นส่วนน้อยของน้ำนะครับ แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าส่วนที่เป็นส่วนน้อยเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสิ่งใดได้บ้าง แม่น้ำคือน้ำผิวดินที่เกิดขึ้นจากการที่มีน้ำอยู่บนดินมากกว่าน้ำที่จะซึมลงไปใต้ดินนะครับ โดยน้ำพวกนั้นอาจจะมาจากตาน้ำที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ อาจจะมาจากฝนบนฟ้าก็ได้ แล้วก็อาจจะมาจากบนยอดเขาที่มีน้ำแข็ง แล้วก็มีหิมะแล้วมันก็ละลายลงมากลายเป็นน้ำนะครับ ทั้งหมดเรียกรวมกันว่าเขตต้นน้ำซึ่งมักจะมาจากเขตที่สูงๆ เช่นเทือกเขาอะไรแบบนี้ครับ จากร่องน้ำเล็กๆ ไหลไปรวมกันทีละนิดทีละนิด ค่อยๆ กัดเซาะร่องน้ำไปเรื่อยๆ จากร่องน้ำตื้นๆอยู่ที่สูงก็จะไหลไปสู่ร่องน้ำที่ลึกกว่า จนกลายเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ไหลมารวมกัน แล้วก็ระเบิดตู้ม กลายเป็นแม่น้ำไหลมาหาเรายังไงครับ เราสามารถแบ่งวิวัฒนาการของแม่น้ำได้เป็น 3 ระยะนะครับ หรือว่า 3 ช่วงวัย นั่นคือวัยหนุ่ม วัยผู้ใหญ่ และวัยชราครับ แต่ก่อนจะไปเล่ารายละเอียดกันต่อเนี่ย ขอถามทุกคนคั่นเวลาก่อนนะครับว่า ทุกคนคิดว่าแม่น้ำที่ไหลเร็วที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงวัยไหน วัยหนุ่ม วัยผู้ใหญ่ หรือวัยชรา เฉลย วัยหนุ่มนั่นเองครับ ทุกคนน่าจะเดาออกนะครับ เพราะว่าวัยหนุ่มเนี่ยก็ต้องเร็วแรงอึดเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมครับ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นเพราะว่าอะไร แม่น้ำวัยหนุ่มคือช่วงต้นน้ำครับ มันจะอยู่บนที่สูงๆ เช่นบนภูเขาอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ดังนั้นเอกลักษณ์ของแม่น้ำในช่วงวัยนี้เนี่ยจะไหลเร็ว ไหลแรง แล้วก็ไหลตรงครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันอยู่สูงนั่นแหละครับ และในบางจังหวะก็จะมีความต่างของระดับความสูงแบบฉับพลัน ทำให้น้ำที่ไหลมาอยู่ดีๆ มันก็ร่วงนั่นแหละครับ เศษหินบนภูเขาบางทีมันก็โดนกระทบจนหลุดออก แล้วก็มันไปขัดสีกับพื้นน้ำ รวมถึงมันก็ไปชนเพื่อนๆมันจนหลุดออกมาบ้างครับทำให้ในช่วงนี้เนี่ยจะมีการกัดเซาะในแนวดิ่งสูงมากเลยครับ ส่งผลให้ภูมิลักษณ์หรือว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะสัมพันธ์กับสิ่งนี้ นั่นก็คือ หุบเขารูปตัววี เกิดขึ้นเพราะน้ำกัดเซาะในแนวดิ่งจนกลายเป็นร่องเขาครับ เวลาผ่านไปตรงหน้าผาของร่องเขาเนี่ยมันเกิดการผุพัง จนกลายเป็นหน้าตัดแบบตัววีตามชื่อเลยครับ โกรกธารหรือโตรกธารนะครับ เป็นหน้าผาสูงชันที่สูงและแคบมากๆ มีทางน้ำไหลผ่านทางใต้นะครับ อันนี้เกิดขึ้นจากการที่น้ำกัดเซาะในแนวดิ่งอย่างมาก แล้วก็ในบางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่แผ่นดินมันยกตัว แล้วมันก็ทำให้หน้าผาเนี่ยคล้ายๆจะมาจูบกันนะครับ อย่างเช่นที่ประเทศไทยจะมีก็คือที่ออบหลวงจังหวัดเชียงใหม่ครับ น้ำตกเกิดขึ้นเพราะพื้นท้องน้ำมีความเปลี่ยนแปลงความสูงอย่างรวดเร็วนะครับ อาจจะเกิดจากการที่หินมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากัน หินที่แข็งแกร่งน้อยกว่าก็จะโดนกัดเซาะง่าย ทำให้เป็นร่องครับ ทำให้หินที่มันอยู่ข้างบนซึ่งแข็งแกร่งมากกว่าเนี่ยหักพังลงมา รวมถึงอาจจะเกิดจากการที่แผ่นดินมีการทรุดตัวนะครับ ทำให้มีความชันแล้วน้ำมันก็ตกลงมาจากที่สูงสู่ที่ต่ำเป็นน้ำตกไงครับ ตำแหน่งของน้ำตกจะมีการถอยร่นไปหาต้นน้ำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงโซนนี้จะเป็นโซนที่มีการกัดเซาะสูงมากๆเลยนะครับ แก่งเกิดขึ้นจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับความชันเหมือนกับน้ำตกนะครับ แต่ว่ามันชันไม่เท่าน้ำตก แต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์คือมีหินที่ยังกัดเซาะไม่หมดอยู่ตามทางนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความตื่นเต้นในชีวิตไปล่องแก่งกันครับ กุมภลักษณ์หรือแอ่งที่เป็นหลุมคล้ายกับหม้อครับ เกิดขึ้นจากการที่น้ำไหลผ่านทางน้ำที่เป็นหินครับ พัดเอากรวดทรายเข้ามาหมุนวนในแอ่งเล็กๆ บนหน้าหิน เกิดการครูดถูขัดสีทำให้แอ่งลึกลงและกว้างมากขึ้น กรวดเก่าหายไปกรวดใหม่ก็เข้ามาแทนครับ หมุนกลิ้งอยู่ตอนล่างของแอ่ง ทำให้แอ่งโตขึ้นแล้วก็เว้าแหว่งเป็นรูปหม้อครับ ซึ่งในประเทศไทยก็มีนะครับ ที่ 3,000 โบก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เนินตะกอนรูปพัด เป็นเนินที่อยู่บริเวณตีนเขา มีลักษณะคล้ายพัด แผ่ออกสู่ที่ราบ เกิดขึ้นเพราะธารน้ำที่ไหลออกมาจากเขาไหลสู่พื้นที่ราบ ความเร็วของกระแสน้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้ตะกอนจำนวนมากเนี่ยมาตกทับถมบริเวณนี้ แล้วที่น่าสนใจนะครับ คือธารน้ำที่ไหลลงมาตรงนี้เนี่ยจะไม่มีร่องน้ำคอยคุมทิศทางแบบบนภูเขาแล้ว ทำให้ธารน้ำแตกแขนงไหลลงตามความลาดเอียงของพื้นที่คล้ายกับผมเปียครับ แล้วก็ค่อยกลับไปรวมกับแม่น้ำสายหลักอีกที เราเรียกแม่น้ำแบบนี้ว่าธารประสานสายครับ